หัวหุ่มท่อบ่นั่นวะ
อือ
เอาไป
มานี่มาทางนี้มันแปลกๆนี่
เปลี่ยนซะอีก
เอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนขี้ดินตัวนั้น
ที่ดินเด่นนั่นไปเปลี่ยน
อือ
เอาจับไปลงไปนี่
เนี่ย
อันนี้ก็เอาออกเลยนี่เพราะว่ามันจะป่า
ของปลาขังไว้เพราะแห้งเนาะ
แม่นมันจะไปไสเสีย
ไปใส่
ของอยู่ในนี่
ว่าจะวานเหียแตก
ปลาในสระมันขังไว้แล้วเด้
ขนาดว่านบ่แตกมันยังขึกอยู่เว้ย
มามามา
โอ้ยปลาเหนียวอยู่บ่วะ
เอาหมดละมาแล้ว
เอาเบิดตัว
มันเหย่าแล้วลงไปมันก็เสียชีวิตแล้วนี่
มันสิเงา
ปลาหยังเลยปลาปลาในตัวนี้
ปลาบ่ปลานิ่นปลานิ่นแดงปลานิ่นลาย
บ่
เออ
ปล่อยก่อน
จับทีเดียวมันอยู่เลยแม่ปลาจะไปยันมันตายวะ
อืมปล่อย
เอาไปปล่อยก็ไปปล่อย เอาไปปล่อยมันก็บ่ฮู้ใหญ่หรอกปลานิ่นลายนี่ นี่ตัวนี้สมควรปล่อยนี่หน่อยนี่ หน่อยก็หมูนี่นี่สมควรเอาปล่อยนี่
บ่มาแล้วสั่งมัน
จนจะเอาไปผม
ปล่อยหน้าปล่อยหลังกันเลยสิบ่ได้เลยบัดนี้ ให้กินแล้วยังสิเอามานี่กูอยู่ว่าอยู่
โอ้ยกูปลดบ่เป็น
มึงน่ะแม่ มือ
อย่างมันปักกู
ของเท่ออกรถ
เทออกก็เทออกติล่ะ เออน่านน่านมันบอกถือพื้อแผงใส่ ลงหูได้นี่
นั่นนั่นนั่นปักขาข่อย
ปักอยู่แล้วนี่นั่นมันสิลงหู
ตัวบักใหญ่เลย นี่ปลานิลแดงมึง
อืม
คือปลาทับทิมเนาะ
ปลาตะเพียนมันละ
อืม
กูปล่อยมัน ไปมันก็บ่มีคนกินมันเสือคน ก็กูสิว่ามัน
สิเฮ็ดหยังก็ยังว่าสิเอาไปเฮ็ดสัวเก็ดหมักให้เอาไหมเอาไปจังซี่ ตากแดด
ถ้าอยู่พุ่นแล้วกินหมด
กินเบิดนั่นล่ะ
อืม
ยังได้กินเบิดตัวเฮาเอาตลอดเฮา
กินมันก็บ่มัน
มันสิไปแห้งแต่ว่าสิไปหานั่นมากินหานี่มันกินบ่ได้
หน่อยฮะ
กินพออยู่รอด
บอกว่าลูก มันตัวน้อยหัวมัน
เออ เออมันตัวน้อยเอาเอาไปปล่อยก็ได้อะ
บ่นอนมันเหย่าถ้าออกจังซี่
มันบ่ยังว่าล่ะแต่อันมันสิบ่ตายว่าล่ะ
เหย่าบ่ต้องปล่อย
เห็นบ่กินบ่ขึ้นตัวหนึ่งเสาตาย
ตายก็ตายคาซะนี่เนาะ ตับแตกตาย
โยนแห้งก็ตับแตกตายอีหลีแหละ มาเว้าต่อ
บอกว่าอย่าปล่อยมันขึ้นมาจะวานมันแล้วอย่าปล่อยมันยังว่า
มันสิตาย
อืมมันสิตายว่าอย่างนั้นมันเหย่าเลยนะ
มันยังจับบ่ได้ดอกมือก็บ่แข็ง อ้าวไปพุ่นเลย
เอามาตัวนึงอยู่ใส่เนาะ
อืม
มือบ่แข็งเฮ็ดบ่ได้ดอกมืออ่อน
จังแม่นกลางนี่ได้ปีกเพิ่นนี่
กลางดีคักยังวะ แต่โยนก็ตายเลย
บ่อยู่เลยแม่นบ่
บ่อยู่แต่เบิ่งแล้วตายเบิด
ตายครับ แต่มันบ่อยากมันชีวิตเดี๋ยวมันตายครับ
พุ่นตึกไปพุ่นพุ่นองม่อนพุ่น นาย ไปกงม่อนเลย
ต้องฟังนี่ก่อนเนาะ
ทางนี้ไปกงม่อนพุ่น ตึกไป นี่ตึกทัดกันไปวังหนึ่งมึงตึกขึ้นเลาะมึงตึกขึ้นวังหนึ่งมึงก็เล่นลบหนาลบหลังนี่แหละของป่า
อย่าเตะหัวกะโหลกเด้อนี่
กูบอกให้มันเอาตัวนั้นไป
นี่นี่ตัวนี้ก็นี่ยับๆออกไปสิเกาะแล้วก็ทวนลงไปพุ่นเลยเด้นี่
บ่ กูบอกให้เพื่อนนี่เอาอันนั้นไป
อืม
กูบอกให้เพื่อนนี่เอาอันนั้น อันนั้น
พริกนี่ก็เก็บได้บ่แม่นน้อยตัวนี้
ก็เก็บได้อยู่ใดนี่บ่
ขายได้พุ่นตัวนี้
บ่บ่ขายเขาบ่ซื้อดอกนี่จังซี่เก็บไปกินเจ้าของ
เดี๋ยวไปจะกินตะฟองนี้ก่อน
เออเออเออนั่นนั่นนั่นนี่มับนี่มับแซวอยู่น่ะ นี่หันน่ะ
แต่กูมาสุโขพี่นะเขาปีเดียวพี่กูก็เป็นโรคขึ้นมา ก็บ่ได้เป็นแต่กูหรอกว่าคนอื่นเขาก็เป็นหมดนั่นแหละ
อืม
ที่อีบุญที่ยังบ่เป็นใส่เงินจนวะ ที่อีคุณก็บ่เป็น
นั่นของอาโดงนั่น กำลังเก็บพวกเขาปลูกละละ เขาบ่เป็นหยัง
ตัวเผาว่าซั่น
เออตัวเฝ้าจนว่าก้อนหมูซื้อเบี้ยเขาจนมันปักไหล
พวกเขาปลูกหลาเขาได้เงินจน
อืมพวกปลูกลาได้เงินราคาดีซ้ำ
อืม
ประดับเพิ่นว่าปลูกลาบ่ทันราคาเพิ่นว่า
อืม ราคาดีที่บอกพริกมันบ่มีกันบอกพริกพวกเขาปลูกก่อนบ่เป็นโรคนี่มึงจากหัว
ว่าง่ายๆว่าพี่เขาปลูกน้ำงานหน้าเขาว่ายังได้ไข่
อืม
พังก็ฮู้ไปพังทางนั้นเนาะทางนี้ผัดบ่พังเนาะแปลกเนาะ
อืม
เออ
เฮ็ดใส่เพิ่นเฮ็ดใส่กูซื่อนี่ล่ะเมื่อยจน
สู้จน
ตอนนี้เกลียดมากกรุงเทพยังบ่อยากให้เงินกูอยู่
อืม
เมื่อยจนหามกระสอบจนลำบากลำบนยังขาลายๆจัง มึงว่า
น้ำน้ำเลิกใช่ไหมน้อง มีน้ำซ้ำน้ำกันเพียงที่เลยพากันลุยเห็ด
มันมันมันให้อยู่มันให้ค่าแรงให้ค่าแรงบ่ฮอดบ่ครบมึงว่า
เนี่ยอันนี้ผู้ใดอยู่ในนานี่เฒ่าล่มหรือตาแผง
อารมณ์อารมณ์
ก็นอนอยู่ในนานะ
อืม อย่าเต้น นี่ละโตซ้ำนี่ละมันขาย
ไฟเขาฮอดบ้านเลยเด่นฮอดได้เด่น เพิ่นต่อไฟไปเลยได้ไหม
อืมมันใกล้บ้านเนาะ
มันไกลบ้าน
อุ้ยหมดหลายด้วยนะมันก็ สองหมื่น คือกัน
เท่ากับบ่ไกลนี่นี่นี่ก็สิหมดเป็น
โอ้ได้ไหม
อืม
หมื่นแล้วนี่
กูสิฆ่ากูเห็นหยัง ก็วานไปเลย
แตกบ่เนาะ
ยันแต่ฆ่าอันนั้นติ
โอ้ยบ่แตก <laughs> ม้วนไว้อยู่นี่
อ่าเสียแต่จะได้มึงเอาไปพันตัวนั้นไว้
มันแตกอยู่แต่ปลายมันม้วนไว้
บ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
แตกอยู่
ได้มันแตกอยู่แต่หักปลายมันบ่แตกนะ
ได้อยู่มันหักบ่ไปกว้าง
ของมันบ่แตกอ่ะ
พูนพูนพูนไปแต่ไหมไปแต่ไหมไหนเขาว่าสัน
ปลาเข่าเสย เออ อ่าเนี่ย
เขียวเสวยบ่
ไปมันม้วนไว้วะไปว่าแล้ววะไปขึ้นในใจอยู่มันเป็นติดๆในมือ
ทายาย เขียวเสวยบ่นี่ต้นมะม่วงต้นนี้
ฮะ เออ ก็อยู่ไว้เบิดเดือน
ไปม้วนไว้เสยวะโว้ย ตอนนั้นแฮก็ยังอยากแตกอยู่เลย
แตกอยู่มันอยู่เนาะ
เออม้วนนี่จริง
แค่หน่อยอร่อยกว่า
ทำแฮหน่อยวะ
ปานนั้นปลาเขาเป็นไผ่จวดๆอยู่น่ะ
อืมตัวนี้
อืมเขานะหันมา
แต่ความจริงเขามาแล้วเขามักไว้ได้เขามีแหสามด่านหมูข่อยไปวันวะตามหมูข่อยวัน
เออเขาเฮ็ดซั่น
หมูข่อยขี่เรือวานแม่นบ่แม่ ขี่เรือแล้วก็วานแล้วก็มักไว้ก็เอา ปอมมัดใส่ตัวนี้ไว้
นั่นล่ะมึงยืนอยู่หั่นล่ะบัดนี้ยืนอยู่หั่นล่ะก็ว่านไปพุ่นเลยบัดนี้
พนัดอีกแล้ว
บ่บัดยามอันนี้เอา
นี่มันมันบ่แตกน้ำตัวนี้นี่คนนึงนี่
อืม
ตัวนี้แต่บ่ม้วนไว้ปะ คือบ่เกี่ยว
พุ่นไผอิหยังบ่จวดๆอยู่พุ่น
ไฟปานน่ะ
โอ้ยเอ้ย
เขาบ่
เออจวดๆอยู่
เขาจักตัว พอสามตัวบ่
เอาบ่เลย มันเอาแหมาแล้วมันจังจวด
โอ้ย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 หลุดออก
มันรุดดอกให้หมดเลย
หลุดออกในขากูตัวหนึ่งมันตรงไง
เอ้าคือบ่ถือปลาดุกจักตัว
ป่ายังบุหลุดออกในขามัน
บัดนี้ม่วงก็อยู่หั่นเมื่อวานรอแก่นั่นเบิ่งปลาดุกถือบ่
อืม
ถือจักโตแล้วบัดนี้
ได้หน่อยก็วันหนึงเนาะ
เรียนออกในขา
นี่ปลาจังซี่นี่เอาไปเฮ็ดนี่
จับโยตัวนี้
มักนี่นี่ นี่ ไปแพไปเฮ็ดออกมักออก ตากแดดเป็นปลาแดดหนึ่ง นะ นะ
มันบ่ได้มักไว้ปลามันเลยยังมันทันได้เขาเผาเฮียง กลัวมันนี่กลัวมันสิเลียนออกได้ เห็นบ่นั่นปลายังมันทันได้ติดอยู่ มันต้องว่างไว้ความจริงมันต้องว่างจะเข้าเด้ วันแล้วก็นั่งสูบยาเซยอยู่สูบยังเขาอยู่
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้างหัวมันถ้าเอาโลดนี่เขาเฮ็ดขายในตลาดรุ่นนี้แหละ
แม่น
หมดแล้ว
รุ่นนี้ก็เฮ็ดปลาแดกทอดดี
หมดแล้วนั่น บ่
เหลือตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่งน่ะ
เฮ้ย
นี่ นั่นตัวใหญ่
นี่นี่นี่ ให้แล้วมัน
นี่นี่
เออหูอยู่ห่างตั้งแต่มัน จังไหนมันจังบ่ออกตัวน้อยๆ
วันนี้ยางแตก <laughs> จะไปไปหมดกันไว้ของตองแล้วเนาะ
เออแต่ถอดขี้ตาเอง
หน่อย
หน่อยแฮะเอาออกปล่อยกันหน่อยแฮะ
ปล่อยมัน ไปฟังปุ่นได้บ่
เอ้า มันปล่อยบ่ได้ครับ
ไปฟังปุ่นที่ไม่บ่
อยู่ใช่ละหลังมัน
ฮะ
เดี๋ยวเขาเลือกเอาที่หลัง
เดี๋ยวก่อนกูเอาใหม่ออก
เรียกบ่ได้ดอกมันตายละ
เอาไว้ก่อน
อืม
เอาไปเลยสร้างหัวมันเอาเลยล่ะ หน่อยไม่ใหญ่ก็สร้างหัวมันเอาเลยเอาเลยล่ะ
อืม
เอาเลย
ว่างทางฝั่งพุ่นเด้
เห็นแล้ว ว่างมั้ย ให้มันสนมัน
อืมส่วนมันเออ
ฟังทางคนพุ่นมีตั้งแต่อันนั้นเด้อ พี่น้องเอ้ย
ใช่ปะ
พุ่น
เป็นจังซี่ปะ
ติดไว้สั่นมอง หยับหยับอยู่
มันติดตัวมันเรียนไป นี่สั่งกันยาก
มดแดงกัดเป็นด่างๆเลยเนาะ
อืม
เป็นเกลื่อนเลยเนาะ
เกลื่อนตัวนั้นเกลื่อนไปเกลื่อนอยู่แล้ว
พูนอยู่พังพูนอยู่เลาะพังพุ่นพุ่นเมื่อกี้น่ะมันขึ้นไปเลาะพัง
โอ้ย
หยับหยับอยู่
มันม่วนยังไงบ่วันนึงวะ เฮ้ยผุดฟังพุ่นวะ
พังเลาะนี่ มึงก็หูตัวปลาขึ้นไปมึงมึงหยาก็หูตัว มันตำหยาปุบปับปุบปลาปลาเลี้ยงมึงง่ายตัว อุ้ยปลาดุกคือบ่ได้พอดุกว่ะปลาดุกปลาดุกอยู่เลิกปะ
ปลาดึกเห่ามันติดอยู่บ่มัน
ตีเขาคือกันเขาเผาคือกันเขาคือกัน
ปลดหน่อย
นี่แหละโตมันผ้าอันน่ะ
มันจะเป็นบ่แตกนะนี่เห็นบ่นี่
ผ้ามันบ่อันนี้ ผ้ามันบ่แตกพี่ พี่โตมันผ้าบ่แตก
นี่ยังก็ซื้อมันอีนู่ดีบ่
ก็ได้
เนื้อดีบ่
มองแล้ว
เนื้อดีวะ ไม่พอ
ลูกผู้ใด
รุ่นของไม้ตัว
บ้ามันรุ่นกูได้จังได๋อยู่ดีเมื่อวานนี่เอง
โอ้ยรุ่นมึง อีอันนี้แม่ คุณโดดนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ ค่ายัง ลูกก็คบวันยากยากกว่านั้นเห็นบ่นั่นลูกมันคบกันไว้
เอ๊ะมันแหมันขบ
เอาออกบ่นี่ ลูกคบจังไดนี่ เห็นบ่นั่น
ลูกครบดาง
ตัวนี้นะมันบ่แตกเลยล่ะนี่
อืมตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เบิ่งจะได้จะครบด่างคักเลย เบิ่ง
มันเข้าไล่อันนั้นบ่
มันเข้าเราต้องสั่นก่อน
ออกแล้ว
สั่น สั่นออก
ถ้าเขาไปเป็นเขาหมุนตรวจ
อืมลูกมันเป็นน้ำลูกแห
พูนที่มันเข้าไปฉันดึงไป
มันเสื้อกูนี่
ลูกแหมันเข้าหน้าอันนั้นอันนี้ดอกมันบ่ดึง
ลูกแหมันครบดางเลยเดี๋ยวนี้
มันบ่ครบดอกมันเข้าในอันนั้นมัน
เข้าในโตงมัน
อืมเข้าในตรงมัน แหหางแห้งกับเขาไว้สิ
ดึงสั่นๆมันจะเป็นอย่างไรมันจะแตกบ่ มันสั่นกระดอ
ไปยืนมุมนั่นเออไปยืนมุม ของมันขังไว้เลย เอาได้โพดเออ เออนั่นละวาน
โอ้ย
เอ้ยพอแตก
แตกอยู่แต่บ่แห้ง
แตกบ่แห้งแล้วมันเบิ่งบ่ใหญ่
นี่บนเกาะอยู่บนหนึ่งหมดนะ
อย่าท่านเฝ้าเห็ดมัน
เฮ็ดจังซี่แหม่อันน้ำอันนั้น น้ำสิห้าวเดี๋ยวสั้นๆจังซี่
เห็นมันไหลไหลลงตรง
อืมมันไหลสั้นๆก่อนจะไปห้าว มันเลยดี เขาห้าวว่ากงกวงห้าวแฮน่ะ
นี่แหละมัน
ห้าวว่ากงกวง
เนี่ยบนทรงมันบ่เป็นตาถือกันหน้าคอมันนี่ ล้างออก
ห้าวว่ากงกวงห้าวค่อยๆห้าวแฮ อืม ห้าวว่ากงกวง
แม่นบ่
อะไรติ
ถืออยู่แล้ว ทางถือ
บ้านแฮบ้าน
มาทางนี้ก็ได้
อัน ลูกมันบ้านตุ่มกันเลย
ดูเลยละ
ลูกมันตุ่มกันเลยวะ
มาถอยายมาทางนี้
คิดว่ามันบ่ค่อยถือนั่นแหละคอมัน มึง ปล่อยก่อน
น้ำยกขึ้นยังลูกมันตุ่มกันอยู่ มันหนังมันจะต้นมาบัดอันต้นอันนี้กูมันบ่หายเลย
มันกำนี่ มึงเน่าบ่ได้หดน้ำมาพริก ก็รู้สึกว่าเหี่ยวๆไป
ตาฮอดอยู่ได้อัน เป็นย่านแห้ง รุดบ่ดิ รุดที่นี่แห้งรุดที่นี่ เอ้ยแห้งรุดนี่แห้ง
หน่อยจนหลวด แหมา
เฮ้ผู้ใดนี่
แห้งอย่าของนั่นน่ะ
น่ะฮู้อยู่ซื้อเอามามาบ่
ซื้อสี
ชื่อตลาดนี่นะ
บ่ซื้อสั่งให้เขาสารสั่งสารอีกอยู่ดังหนึ่งดังบ่ไงนึง
สั่งพวกเก่า
สั่งเจ้าเก่า ดังใหญ่กว่านี้
ลูกมันคือบ่เว้าเรื่องลูกมันเนี่ย
เอ้ย
ลูกแหเจ้ามันครบโพดบ่วะ
ตายแท้ตัวหน่อยจังว่ะ ตายบ่อยู่ค่ะแล้วลงไปตายเลยเอาไว้เอาไปบ่ได้เลย
บีบหัวอยู่ปานนั้น
บีบหัวดิ
ให้ไปบีบมัน
บ่บีบเพื่อจะได้กูเอาออกบ่ได้อย่ามันอันนี้กู
ปลาดำ
ปลานิล
ทับทิมมาละ
ทับทิมสองสายพันธุ์กันยังวะ ปลาทับทิมปลาสองสายพันธุ์
ไอ้โซ่ของกูใหญ่เยอะแยะเอาไม่ยากเลยพ่นนะ ไปเอาของกูนู่นพ่นนะ
เอาเอาเอาออกแน่แน่กูบีบหัวเลยล่ะ
เดี๋ยวว่า หลายแห้ง
บีบหัวแล้ว
บ่กิน เมื่อได้จะไปอยู่หน้าวะซั่น <laughs> จะเอาว่าซั่นวันละวันเดียว <laughs> มีใช้ตุยเลย
เอาออกมาได้หรอไง ตายแล้วล่ะ
เออ ปลาออกมา
ตายแล้ว
มืดแล้วมันบ่
ไม่เหลือเลยเรียบร้อยตายแล้ว คุ้มนั่นมึงสิไปวานบันไดวานในหนีมันสิบ่ข้าใหม่บ่ วานเลาะหนีแม่นลงไปเลาะหันไหม
มันเริ่มม่วนกันแล้วฮะ มันเปียก
บ่เอ้า นี่แหละมันวานมาแตกมันสิแหม่วนนี่นะมึงก็จะเฮ็ดให้มัน